เห็นไหมเจอป้ากันแล้วนะ เหมือนญาติผู้ใหญ่อะเจอญาติผู้ใหญ่แล้วรู้สึกสบายนะครั้งเนี้ย ครั้งที่สี่เลยนะ คือบังเอิญมาแล้วโอ้โหเริ่มจากโต๊ะก่อนเห็นไหม โต๊ะนี่ดูนะเพื่อนคราวที่แล้วไม่ได้เป็นแบบนี้นะป้าแกให้ดูเป็นไม้อะ ไหนดูนะ เนี่ยผมว่าแจ๋วอร่อยมากเลยอิ่มนี่ผมถ่ายวิดีโอป้าไว้นะ ผมเอาไว้โปรโมทร้านป้าให้ เกิดมีใครผ่านไปผ่านมาผมจะได้บอกพิกัดว่าร้านป้าอยู่ตรงไหน เนี่ยร้านป้าชื่อร้านป้าแจ๋วใช่ป่ะ รู้สึกอิ่มใจครับเพื่อน ผมเจอป้าแกนะเหมือนกับญาติผู้ใหญ่นะแกอบอุ่น นะครับแล้วก็ฝีมือการทำ อาหารผมไม่ได้นะแต่กินก๋วยเตี๋ยวแกเนี่ยก็โอ้โหสุดยอดแล้ว นะแล้วก็ เจอร้านแกก็เปลี่ยนไปเนอะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นขยับขยายจัดร้านดูแบบดูดีขึ้นเยอะเลยอะนิดนึงตอนนี้อยู่ในจังหวัดตากนะก็ เดี๋ยวผมกำลังจะไป อุทยานแห่งชาติ ลานสาง ก็ประมาณครึ่งชั่วโมงจากตรงนี้ไปนะครับก็ ถือว่าไหนๆลงมากรุงเทพแล้วขอแวะนิดแวะหน่อยผมกำลังจะบอกนะว่า อุทยานแห่งชาติลานสางเนี่ยผมเคยมาเมื่อ30 กว่าปีที่แล้วนะสมัยยังแบบ เรียนอยู่ อะไรวะปวชนะ มากับเพื่อนๆกันนะอะไรเนี่ย มันเป็นน้ำตกที่ผมถ่ายรูป น้ำตกครั้งแรกและผมชอบมากเลย รูปนั้นยังอยู่ที่บ้านเลย เป็นหินแบบแล้วก็ soft แบบน้ำตกทำเป็น soft แบบให้มันฟุ้งๆอ่ะ นั่นแหละเป็นที่มาของน้ำตกที่นี่นะของน้ำตก อุทยานแห่งชาติลานสาง ก็เลยไหนๆมาแล้วก็ ผ่านไปผ่านมาได้แต่มองนะแล้วก็คิดถึงวันเก่าๆว่าเราเคยมาเที่ยวที่นี่แต่คราวนี้ผมไม่อยากพลาดอ่ะเพราะว่าผมมีสมุด ของอุทยานแห่งชาติใช่ป่ะ ผมก็เลยอยากที่จะ ประทับตาไว้เก็บเป็นความ เป็นหลักฐานและเป็นความประทับใจอีกครั้งหนึ่งว่าในรอบ30 กว่าปีนะที่ผมเคยมาที่นี่ครั้งหนึ่งแล้ว ผมกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วจะได้เป็นบันทึกเอาไว้ในหน้าประวัติศาสตร์ในใจของผมว่า ผมมาที่หนึ่งแล้วนะ โอเคครับเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อแล้วกันโอเค เพื่อนๆ <laughs> ผมมาถึงแล้วนะครับ อุทยานแห่งชาติ น้ำตกลานสาง นะก็ มาสแตมป์เก็บไว้เป็นที่ระลึกแล้วก็ มี จ่ายค่าธรรมเนียมนะคือค่าบัตรค่าชมอ่ะค่าจอดรถกับค่าเข้าอ่ะเราคนไทยใช่ไหม ทั้งหมด70 บาท นะน่าค่ารถ30มั้งหรือ40รถนะรถยนต์แล้วก็ส่วน ค่าเข้าก็คือคนละ30 บาทคนไทยนะโอ้ย โอ้โหดีใจว่ะเพราะว่าจะเลยไปแม่สอดนะผมยังคิดอยู่ มาทีก็ต้องมาให้สุดแต่คิดทีเฮ้ยถ้าผมไปแม่สอดแล้ว มันยังไงหรือเปล่าวะผมก็เลยแบบ มันจะ3 โมงแล้วไงผมก็ ไม่ได้กังวลหรอกนะแต่คิดว่าใจอ่ะมีความต้องการอยากจะมาที่นี่ก่อน นะก็เลยมาก่อน ถามเขาว่าพี่มีคนเที่ยวไหมบอกมีครับข้างในมี นะเมื่อกี้ผมก็ไม่ได้ถ่าย ตรงนั้นให้ดูนะครับว่า มีเจ้าหน้าที่อยู่ตรงบริเวณ ปากทางตรงนั้นนะเราต้องชำระเงินก่อนนะ โหนี่ผมไม่ได้มานานผมจำไม่ได้เลยนะเนี่ย30 กว่าปีที่แล้วนะบรรยากาศมันก็แบบ ชิวๆเนาะแต่นี่มันหน้าฝนนะครับ ถึงแล้วมั้ง ใช่ป่ะ ศูนย์บริการท่องเที่ยว รถจอดตรงไหน น้ำตกอยู่ตรงนี้ รถจอดตรงไหน จอดตรงนี้เหรอ สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมแล้วก็ WOW Channel ในช่อง YouTube นะครับ นี่คือน้ำตกลานสางนะในจังหวัดตากนะครับ ซึ่งผมเคยมาที่เนี่ยเมื่อ 30 ปีที่แล้วนะครับแต่รู้สึกว่าจะเดินไปข้างล่างนู้นนะข้างบนนะช่วงนั้นน้ำก็ น่าจะเป็นแบบนี้คล้ายๆแบบนี้แหละนะครับก็คราวนี้กลับมาย้อนรอยอีกนะครับผ่านมาจังหวัดตาก เลยอยากจะมาที่นี่นะครับก็ได้มาแล้วนะ ย้อนรอยเมื่อ 30 ปีที่แล้วนะครับก็ ผมมีความรู้สึกมีความสุขมากๆเลย นะแล้วก็ได้เห็นบรรยากาศแบบนี้นะครับเพื่อนๆมันเป็นบรรยากาศของธรรมชาตินะต้นไม้นะความสดชื่นนะ แล้วก็ความเย็นนะครับแล้วก็ได้ยินเสียง น้ำนะครับได้ยินเสียงน้ำได้ยินเสียง ของสัตว์พวกแมลงอะไรพวกนี้แล้วรู้สึกว่าเรา รู้สึก ปลอดโปร่งรู้สึกโล่งรู้สึกมันสบายใจนะครับก็ เนี่ยเราเห็นปลาด้วยนะตรงนี้จะมีปลานะข้างล่างที่มันจะมีปลาด้วย ครับก็นี่ผมไม่ได้ขึ้นไปข้างบนนะครับเอาแค่ อยู่โซนล่างๆเนี่ยพอแล้วเพราะว่าตามวัยนะแต่เป็นเมื่อก่อนนะผมคงปีนขึ้นไปข้างบนนู้นแล้วนะเคยจำได้ว่าก็เคยปีนไปนะแต่ว่า ครั้งนี้ขอตัวนะขอบายนะก็เลยมานั่งย้อน ความสุขเก่าๆที่เคยมาที่นี่แล้วก็ มาดื่มด่ำกับความสุขตรงนี้นะครับ มาดูบรรยากาศรอบๆก่อนนะเนี่ยผมนั่งอยู่ตรงบริเวณโขดหินเอาขาแช่น้ำนะแล้วก็ ดูไปวันนี้วันศุกร์นะครับศุกร์แล้วก็นักท่องเที่ยวก็มีเหมือนกันนะแต่ไม่เยอะตอนนี้เป็นเวลาประมาณเกือบบ่าย 3 โมงแล้ว นะผมก็ มาแล้วนะก็มาเช็คอินเรียบร้อย ว่าได้มาแล้วแล้วผมก็ได้สแตมป์บันทึกของสมุดพาสปอร์ตของการ ท่องเที่ยวในอุทยานแห่งชาติในประเทศไทยอีกหนึ่งที่แล้ว นะครับก็เอามาแล้ว เห็นปะ สวยไหม เอาความเป็นธรรมชาตินะครับมาฝากเพื่อนๆกันเนาะ ว่าเนี่ย บางครั้งเราอยู่กับ การหน้าที่การงานแล้วก็ความจำเจที่มันทำให้เรารู้สึก มันก็มีความสุขสักเท่าไหร่ใช่ไหมแต่มาอยู่อย่างเงี้ยโอ้โหแล้วแบบผมมันก็รู้สึกเหมือนว่า ผมอยู่มานั่งตรงบริเวณที่มันเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะ สระน้ำใหญ่ๆของบ้านตัวเองอะแล้วมีน้ำตกมีลำธารแบบเนี้ย เห็นไหม โอ้แบบมันไม่อยากผมนั่งมานี่เกือบ เลย ชั่วโมงถึงชั่วโมงได้แล้วมั้งนะแต่ยังก็ไม่รู้สึกว่าเบื่อหรือว่าเลยนะ เนี่ยแล้วนั่งเลยข้างๆผมก็มีปลาเป็นเพื่อนนะ ปลาพลวงนะนี่น่าจะเป็นปลาพลวงนะ แต่น้ำตกจะมีปลาประเภทนี้เยอะมากเลยนะ ปะ นะครับมันก็เลยรู้สึกว่าเรา มีความสุข นะเนี่ยดูดิ นะครับแล้วก็ระหว่างเอาเท้าแช่น้ำไปก็มีปลาตัวน้อยๆอ่ะมาตอดที่ขาผมนะ ก็เหมือนเราเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ให้เขา มาคล้ายๆตู้ปลาที่เขามีเอาไว้ให้นักท่องเที่ยวเอาขาแช่น้ำในตู้แล้วก็ปลามันก็มาแบบมากัดมาแทะพวกเศษหนังเท้าเปื่อยๆของเราอะไรเงี้ยนะ เนี่ยปลาเยอะมากเลยอ่ะ ผมนั่งอยู่เนี้ยตอนแรกไม่มีนะมันคงตกใจผมนะ หลังๆเขาคงแบบ ปรับได้ว่าผมไม่ได้เป็นพิษเป็นภัยอะไรกับเขานะ เขาก็เลยวางใจแล้วก็มาอยู่อาศัยตามปกติเขาเคยอยู่อ่ะ เห็นไหม โอ้ ดีใจอ่ะบอกตรงๆนะผมดีใจมากเลยที่ได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งตัดสินใจถูกนะทีแรกว่าจะขับเลยไปเรื่อยๆแล้วนี่ใจมานั่งกินข้าวร้านป้าเมื่อกี้ก็ เฮ้ยมันก็ไม่ไกลนี่หว่า10 กิโลเองมาเถอะนะก็เลยมาจนได้นะมาแล้วก็รู้สึกว่ามันคุ้มค่าจริงๆที่เราได้มานะ ก็อย่างน้อยมันแลกกับสิ่งที่เราเคยแบบ รู้สึกแบบเครียดอะเครียดมาเยอะแล้ว นะเครียดจนแบบหัวงอกไปหมดแล้วแบบ ขอได้มาผ่อนคลาย มาปล่อยวางแล้วก็เนี่ยนั่งอย่างเงี้ย ให้เสียงธรรมชาติเข้าไปอยู่ในส่วนประสาทของเราเนาะ แล้วมันก็แบบมีความสุขอะครับผมมีความสุขมากๆเลยตอนนี้ นะก็ฝากเอาไว้เพื่อนๆนะก็ในคลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายที่ จังหวัดตากนะครับในการมาถึงที่นี้ของผมนะนี่เลยอดีตของน้ำตกลานสางเมื่อ30 ปีที่แล้วมาแล้วนะครับ กลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวจังหวัดต่อไปจะเป็นที่ไหนเดี๋ยวค่อยดูกันนะครับก็ คงมีอะไรให้เพื่อนๆชมอีกเยอะแหละนะครับ ก็สำหรับ เพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาชมใหม่นะครับก็ฝากกด Subscribe ติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็ จะได้ไม่พลาดกับ คลิปใหม่ๆตอนใหม่ๆให้เพื่อนได้ชมกันนะครับ โอเคครับขอบคุณมากเลยครับที่เป็น เพื่อนของเรานะครับแล้วก็เป็นสมาชิกเป็นอยู่ในครอบครัวเดียวกับเรานะ WOW Channel นะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ ผมก็มานั่ง เท้าแช่น้ำเล่นนะแล้วก็นี่ดูดิ ขอโทษนะ มันมีปลามาต่อที่ขาผมเลยที่เท้า ดูเห็นปะ เดี๋ยวด้านนี้นะ เนี่ยนะครับเป็นแอ่งน้ำแบบเนี้ย เห็นปะ ผมก็ มานั่งเยอะเกือบชั่วโมงแล้วนะ นั่งแบบ ปล่อยใจปล่อยอารมณ์ ขาแช่น้ำแบบเนี้ย พอแล้ว ได้เวลา ไปดูจุดอื่นบ้างดีกว่าว่ามีอะไรนะ เท้าเปียก ตะกี้เห็นแล้วใช่ไหม ใช้ได้ใช้ได้ ผมรู้สึกสบายใจมาก โอเค นี้มันก็สวยนะ เป็นลำธารน้ำมาเพื่อน ไหนให้ดูนะ โอ้โหแสงมาเลยนะพอแสงมาแล้วมันสวยมากเลยดูดิ เห็นปะ เป็นหัว ดูข้างล่าง ไม่มีน้ำนะ ตรงนี้ไม่มีน้ำ คงยังไม่ถึงหน้าน้ำเขามั้งบ้านนะ แล้วก็มีที่พักเรือเขาด้วยนะอุทยานเขานะแต่ว่าเรา ไม่ได้พักอะเพราะว่า เราแค่มาเที่ยวนี่ โอ้โหเห็นปะ มีบ้านพักเรือด้วยนะ ตรงนี้ก็เป็นลานกันนะ ไปเดินไปดูแล้วเป็นยังไงตรงนี้นะ นะ ตรงนี้เป็นลำธารน้ำเห็นปะ โอ้ ถ้าหน้าน้ำมันคงจะเยอะน่าดูเลยเนาะ น้ำอะแต่มันตรงนี้มันก็แปลกนะมันหน้าฝนนะ เออว่ะทำไมน้ำที่มันน้อยวะ อ๋อ คิดไปเองวะ โอ้ทางนี้ฝนไม่ตกเหรอ ตก มันก็เป็นไงวะ มันก็เป็นลานเหมือนกันนะ อันนี้ร้านค้าสวัสดิการ ร้านจับปลานะนี่ เห็นแล้วเห็นปลาเมื่อกี้เห็นไหม ปลาพวงปลาอะไรตรงนี้เห็นมีผีเสื้อ โอ้โหนี่ก็เลย ต้นมะเดื่อชุมพร เห็นปะ โอ้ย ต้นเบลเลอร์เลย ลูกมะเดื่อนี่ลูกมะเดื่อแน่ๆเลยที่มันตกพื้นเนี่ย นี่เราไม่ลงมาตรงนี้เนาะ โอ้ ดูดิ สวยไหมอะ เออสวยสวย อืม ตรงนี้ก็สวยเนาะ เห็นปะ มันเปลี่ยนไว้ตรงนู้น ตรงต้นไทรตรงนู้นอะ เดี๋ยวดูนี้ดิ โอ้ย เห็นปลาป่ะ โอ้มันตกใจเนาะ หรือว่ามันอ๋อผมคิดว่า คงเอาอาหารให้มันแน่ๆเลยถึงมาอองกันตรงนี้เนี่ย เออว่ะ ปลาพลวงตัวเบลเลอร์เลย เนี่ย แน่นอนเลยต้องมีใครเคยให้อาหารมันแน่ๆเลย มันถึงรู้ พอเรามายืนกลางสะพานปุ๊บมันมาเลยอ่ะ เห็นป่ะโอ้ตัวใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย เห็นไหม สวยไหมเขียว เขียวขึ้น คิดว่ามีใคร เห็นไหม เย็นอะตรงนี้เย็นนะลมมีลมโชยๆหน่อย อ่ะ ดู มันจะกระพวงอีกรอบหนึ่ง